ที่สนใจทางพฤกษศาสตร์เนี่ยเพราะว่าตอนที่มาเรียนชีววิทยาทั่วไป2เนี่ยคือเราเรียนทางด้านพืชตลอดมันมีอะไรที่น่าสนใจคือเราทำอะไรกับมันก็ได้ งานทางด้านพฤกษศาสตร์ที่เป็นอนุกรมวิธานพืชไม่เพียงแค่ว่าออกไปสำรวจออกไปดูว่ามีชื่อพืชอะไรบ้างแต่อีกงานหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันคือการนำเสนอซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของภาพวาดหรือการภาพถ่ายที่เราได้มาเนี่ย นอกจากจะใช้ในเรื่องของการวิจัยเรื่องการศึกษาแล้วเนี่ยก็คือยังเป็นการเผยแพร่ความรู้ในกรณีของผมเองเนี่ยก็คือ เนื่องจากประสบอุบัติเหตุตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับก็คือสูญเสียแขนข้างซ้ายไปตอนที่ประมาณ10 ขวบอย่าคิดว่ามันเป็นอุปสรรคเราเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นฉันอาจจะทำได้ช้าอาจจะทำอะไรได้ ไม่คล่องแต่ว่าฉันทำได้
อยากเป็นดร.ฮีโร่สมัครรับทุนพสวท 15 สิงหาคมถึง 30 กันยายนนี้